สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดินลงไปในบ่อมาดูเจ๊และน้องๆตัดผักกัน แต่คลิปนี้ก็คงเป็นของเจ๊นะครับ เพราะว่าน้องๆ ก็อยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าผมขอถ่ายเจ๊ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับและเจ๊นั้นนะครับก็เป็นคนที่ สามารถทำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผักบุ้งนะครับ ก็เพราะว่าเรานั้นเคยรับจ้างกันมา ครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาช่วงนี้นะครับว่าการปลูกผักบุ้งนั้นจำเป็นจะต้องมีน้องๆคนงานไหม ครับผมขอพูดได้ดังนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะครับสำหรับเรื่องการปลูกผักบุ้งจะต้องมีน้องคนงานไหม มีหรือไม่มีก็ได้ครับอยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราปลูกน้อยเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ครับและถ้าเกิดสมมติว่า เราสองคนพูดตามภาษาชาวบ้านเลยนะครับ ผมขออนุญาตพูดตามภาษาชาวบ้าน เราสองคนผัวเมียนะครับ ถ้าในหนึ่งวัน ตัดและมัดได้50ถุงนะครับ ตัดและมัดได้50ถุง ช่วงนี้ราคา 8-90 บาทนะครับ ก็เกือบ100เข้าไปแล้ว นะครับ ก็ ลองคิดดูเองนะครับ ว่าเราจะได้เงินกี่พันในช่วงที่ราคาแพงๆนะครับ ครับก็ถือว่าได้เงินเยอะพอสมควรนะครับ เยอะมากด้วยนะครับ เอาคิดง่ายๆนะครับ เอาที่ 80 บาท 85 40 วันละ 4,000 โดยที่เรา ได้ 4,000 เราไม่ต้องไปจ่ายใครเลยครับ เราสามารถเก็บเข้ากระเป๋าตัวเราเองนะครับ แต่ถ้าเรามีลูกน้องนะครับ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นผม ถ้าเกิดวันหนึ่งผมตัดผักได้ 200 ถุง 8 2 16 วันหนึ่งก็ได้ 16,000 แต่ว่าผมก็จะต้องมีส่วนหนึ่งนะครับ 20 กว่าบาท 22 21 บาทนะครับ ผมก็จะต้องไปให้น้องๆเขานะครับ แต่ไม่ว่าจะถูกหรือแพงนะครับ ผมก็จะต้องจ่ายน้องๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาชีพการปลูกผักบุ้งนั้นเป็นอาชีพที่ แบ่งรายได้ซึ่งกันและกันนะครับ อย่างเช่นถ้าช่วงปกติก็ราคา 40 50 60 อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราทำกันเองภายในครอบครัว เราก็สามารถได้เงินหมดทั้งหมด แต่ถ้าช่วงนี้นะครับ ราคาดีๆ แบบนี้ ผมคิด ราคาพื้นๆก่อนนะครับ ไม่ต้องถึง 90 เอาแค่ 80 บาท 8 5 40 4,000 บาทวันละนะครับ ก็ลองคิดดูนะครับว่าอาทิตย์หนึ่งเราทำเงินได้เท่าไหร่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่จะปลูกผักบุ้งดูแลดูเรื่องตลาดให้ดีก่อนนะครับ ก็เรื่องการตัดเองมัดเองไม่ใช่เรื่องยาก วันละ40-50 ถุงนั้นทำกันได้ภายในครอบครัวแบบสบายๆและง่าย ๆด้วยครับ